สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ อ่ะดูรูปที่คุณครูนำมานะคะ แก้วตานะคะมีของเล่นแปดชิ้นนะคะขุนนะคะมีของเล่นสิบสี่ชิ้นนะคะคุณครูต้องการทราบว่าแก้วตาและขุนนะคะมีของเล่นเนี่ยรวมกันกี่ชิ้นนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะคำว่ารวมกันรวมกันนี่นะคะเป็นคำที่บ่งบอกถึงสถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะก็คือนำจำนวนของเล่นของแก้วตานะคะมารวมกับ ของเล่นของขุนนั่นเองนะคะอ่ะเรามาฝึกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันดูนะคะอ่ะของเล่นของแก้วตามีกี่ชิ้นคะแปดชิ้นนั่นเองเอาแปดนะคะไปบวกกับ ของเล่นของขุนก็คือสิบสี่นั่นเองนะคะแปดบวกสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะฝึกนับเลยค่ะให้เราเอาเลขมากไว้ในใจ อ่ะเลขอะไรคะมากกว่ากันแปดหรือสิบสี่เลขสิบสี่มากกว่าอ่ะให้เราเอาเลขสิบสี่ไว้ในใจนับต่อไปอีกแปดครั้งสิคะสิบสี่แล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นเองครบแปดครั้งแล้วเห็นไหมคะอ่ะดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสองนั่นเอง นะคะแก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันยี่สิบสองชิ้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ ทั้งของขุนและแก้วตานะคะมีของเล่นรวมกันได้ยี่สิบสองชิ้นถูกต้องไหมคะต้นกล้านะคะเอาของเล่นมาเพิ่มอีกห้าชิ้นนะคะคุณครูต้องการทราบว่าตอนนี้มีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นละคะ อ่ะให้เราทำอย่างไรเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาสังเกตเห็นไหมคะคำว่าเพิ่มอีกนะคะก็คือ ของเล่นของต้นกล้านะคะนำมาเพิ่มอีกห้าชิ้น เราต้องเอาห้านะคะไปรวมกับเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสองนั่นเองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรอ่ะ แก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันยี่สิบสองชิ้นนะคะ เพิ่มอีกหมายถึง อะไรเอ่ย เครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ ก็คือให้เรานำ ส่วนของต้นกล้านะคะ ก็คือเพิ่มอีก ห้า ชิ้นนะคะ ไปรวมกับ ยี่สิบสอง นั่นเอง อ่ะ ยี่สิบสอง บวกกับอีก ห้า นะคะ เท่ากับเท่าไรเอ่ย เอา ยี่สิบสอง ไว้ในใจ นับต่อไปอีก ห้า ครั้งสิคะ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นตอนนี้มีของเล่นอยู่ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนั่นเอง อ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ใบบัวนะคะ มีของเล่น ยี่สิบ ชิ้น ครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว สี่ ชิ้นนะคะ อ่ะ สังเกตเห็นคำว่ามากกว่าไหมคะ ครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว สี่ ชิ้น เขาต้องการทราบว่าคุณครูมีของเล่นกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ สังเกตเห็นคำว่ามากกว่าไหมคะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เอาจำนวนของของเล่นของใบบัวนะคะ ก็คือ ยี่สิบ นะคะ ใบบัวกับอะไรเอ่ย ที่คุณครูมีมากกว่า สี่ ชิ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ บวกไปอีก สี่ นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เอา ยี่สิบ ไว้ในใจ นับต่อจาก ยี่สิบ ไป สี่ ครั้งสิคะ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้น ยี่สิบ บวก สี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ ขุนมีทหารเรือมากกว่าต้นกล้า ห้า ตัว ต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือ สิบ ตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูต้องการทราบว่าขุนมีหุ่นทหารเรือกี่ตัวนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ เขาบอกเพียงแค่ว่าขุนเนี่ยมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้า ห้า ตัวนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร สังเกตเห็นคำว่ามากกว่าไหมคะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเอาจำนวน หุ่นทหารเรือของต้นกล้าเป็น ตัวตั้งนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เอา สิบ นะคะ มาเป็นตัวตั้ง บวกกับ ส่วนที่ขุนมีมากกว่าต้นกล้าอยู่ ห้า ตัวนะคะ ก็คือบวกไปอีก ห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอา สิบ ไว้ในใจนับต่อไปอีก ห้า สิคะ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นั่นเองนะคะ สิบ บวก ห้า ได้เท่ากับ สิบห้า นั่นเอง อ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปฝึกทำโจทย์กันดีกว่านะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน พี่เก็บไข่ไก่ได้ ยี่สิบ ฟอง น้องเก็บไข่ไก่ได้ สิบ ฟอง พี่และน้องเก็บไข่ไก่รวมกันได้ กี่ฟองนะคะ เห็นคำว่ารวมกันไหมคะอ่ะคำว่ารวมกันบ่งบอกถึงสถานการณ์การบวก แสดงว่าโจทย์ปัญหาในข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาในเรื่องของการบวกนั่นเองนะคะอ่ะนำจำนวนไข่ที่พี่เก็บได้นั่นก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ฟองมาเป็นตัวตั้ง บวกกับส่วนที่น้องเก็บได้อีกกี่ฟองเอ่ย สิบ ฟองนั่นเองนะคะอ่ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไร ยี่สิบ บวกกับ สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะ เรามาฝึกการตั้งบวกกันสักหน่อยนะคะ ให้เราเอา ยี่สิบ เป็นตัวตั้งนะคะ ยี่สิบ นะคะ บวกกับอะไรเอ่ย สิบ นั่นเองนะคะ หนึ่ง ตัวนี้เขียนให้ตรงกับเลขสองที่อยู่ในหลักสิบ เห็นไหมคะ และก็ศูนย์นะคะ เขียนให้ตรงกับเลขศูนย์ในหลักหน่วยนะคะ และก็หาคำตอบได้เลย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ย สอง และก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นสามนั่นเองนะคะอ่ะ ดังนั้นได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบ นั่นเองนะคะ ยี่สิบบวกสิบ ได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ นั่นเอง ต่อมานะคะ แก้วตามีตุ๊กตาหมี สิบแปด ตัว มีตุ๊กตาลิงมากกว่าตุ๊กตาหมี เจ็ด ตัวนะคะ แก้วตามีตุ๊กตาลิงกี่ตัวนะคะ เห็นคำว่ามากกว่าไหมคะ อ่ะ ดังนั้นให้เราเอา สิบแปด เป็นตัวตั้งบวกกับ ส่วนที่มากกว่าอีกเท่าไหร่เอ่ย เจ็ด ตัวนั่นเอง สิบแปด บวกกับ เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอา สิบแปด ไว้ในใจนับต่อไปอีก เจ็ด ครั้งสิคะ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นั่นเอง ครบ เจ็ด ครั้งแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นแก้วตามีตุ๊กตาลิง ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับการเรียนการสอนในเรื่องของสถานการณ์การบวกในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสองขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดมาในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะอ่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้านี้กันนะคะ เป็นเรื่องของ สถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะอ่ะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนดูในข้อที่หนึ่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนั่นเอง เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนโดยดูจากสถานการณ์ทั้งสามสถานการณ์นี้นะคะ และเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อ่ะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ในข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ใบบัวมีตุ๊กตาหมีสิบห้าตัวนะคะ และตุ๊กตากระต่ายนะคะสิบห้าตัว ใบบัวมีตุ๊กตาหมีและตุ๊กตากระต่ายรวมกัน เห็นคำว่ารวมกันไหมคะ อ่า คำว่ารวมกันเนี่ยแหละค่ะ เป็นคำที่บ่งบอก ถึงสถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนจำเครื่องหมายนี้ได้ไหมคะ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะอ่ะ แสดงถึงการรวมกันของจำนวนนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ เขาให้เราเติมตัวเลขลงไปนะคะอ่ะเรามาดูที่จำนวนแรกที่เราจะเติมไปคืออะไรเอ่ย ตุ๊กตาหมีนั่นเองนะคะ ตุ๊กตาหมีมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย สิบห้าตัวอ่ะเราเขียนเลขสิบห้าลงไปเลยค่ะ บวกกับอะไรเอ่ย ตุ๊กตาอะไรคะ ตุ๊กตากระต่ายนั่นเองนะคะ อีกกี่ตัวเอ่ย สิบห้าตัวนะคะอ่ะก็จะได้เป็น สิบห้าบวกสิบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ และเราก็เติมคำตอบลงไปนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะให้นักเรียนรวมจำนวนนะคะ สิบห้าบวกสิบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ เติมตัวเลขลงไปนะคะอ่ะดูในข้อต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ไว้ให้และนักเรียนฝึกวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ อิงเก็บส้มได้ ยี่สิบ ผล พี่เก็บให้อิงอีก สิบ ผลนะคะอ่ะอิงมีส้มทั้งหมดกี่ผลนั่นเองนะคะอ่ะให้เราเขียนจำนวนลงไปนะคะ อิงเก็บส้มได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ ผลนะคะ เอา ยี่สิบ มาเขียนเป็นตัวตั้ง บวกกับอะไรเอ่ย พี่เก็บให้อิงอีกกี่ผลคะ สิบ ผลน่ะ เขียนตัวเลขลงไปค่ะ จากนั้นทำการรวมกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนำ ยี่สิบ นะคะ บวกกับ สิบ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เติมคำตอบลงไปเลยนะคะอ่ะในข้อต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายมีจานที่ ล้างเสร็จแล้ว เจ็ด ใบนั่นเอง ออมสินล้างเพิ่มอีก สิบห้า ใบนะคะ มีจานที่ล้างเสร็จแล้วทั้งหมดกี่ใบนั่นเองนะคะอ่ะมีจานที่ล้างเสร็จแล้วกี่ใบคะ เจ็ด ใบอ่ะเราเขียนเลข เจ็ด ลงไปนะคะ ออมสินล้างเพิ่มอีกกี่ใบคะ สิบห้า ใบนะคะอ่ะเขียนเลข สิบห้า ลงไปนะคะ เจ็ดบวกสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ รวมคำตอบให้ครูนะคะ และก็เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนี้เลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองค่ะ ลงมือทำกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ